เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวแตร Marco กันนะครับ Marco เป็นแบรนด์แตรระดับ high-end จากอิตาลีและเป็นแตรยุโรปแท้จริงๆซึ่งยังคงการผลิตไว้ที่ประเทศอิตาลีอยู่นะครับบนกล่องจะเขียนเลยว่า 100% Made in Italy คุณภาพเต็มร้อยแน่นอนครับแล้วก็โทนเสียงของตัวแตรมีให้เลือกมากมายเลยแต่ว่า ตัวที่เรานำเข้ามาจำหน่ายในไทยนั้นเราได้เลือกรุ่นที่น่าจะเหมาะสมแล้วก็เข้ากับนิสัยของคนไทยที่จะ ได้ฟังเสียงประมาณนี้นะฮะ โอเค เราจะมีหลักๆ3รุ่นก็คือ TM80 นะครับเป็นแตรหอยโข่ง ที่เป็นลักษณะหน้าตาเหมือนทั่วๆไปโทนเสียงเป็น two tone ก็คือมี ตัวเสียงสูงตัวหนึ่งตัวเสียงต่ำตัวหนึ่งนะครับ ถัดมาต่อมาเป็นแตรมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคือทอร์นาโด ตัวนี้ก็เป็น two tone เหมือนกันแต่เป็นกึ่งสูงนิดนึงฮะเสียงจะดังแรงและไกล ตัวที่3เป็นเฮอริเคนตัวนี้จะเสียงโทนทุ้มนะฮะคล้ายๆกับรถบรรทุกหรือคล้ายๆวูดรถไฟเหมือนกันแล้วแต่ว่าใครชอบแนวไหน เดี๋ยวผมจะมาลองในคลิปนี้นะครับว่าแต่ละตัวเสียงเป็นยังไง ซึ่งความดังเนี่ยเราจะวัดโดยเครื่องวัด dB ส่วนเสียงที่คุณจะได้ยินผ่านไมโครโฟนของผมตัวนี้นะครับจะบอกเลยว่าความดังเอาไปวัดไม่ได้เพราะว่ามันมีการปรับแต่งเสียง จาก ที่จะได้ยินจริงๆแต่ตรงนี้หูเราฟังเนี่ยความดังกับตัวกล้องเนี่ยวัดได้ไม่เท่ากัน แต่เราจะใช้ตัววัด dB นะครับเป็นตัวเกณฑ์ว่ามันดังขนาดไหน โอเคเริ่มที่ตัวแรกนะครับ TM80 นะครับ 112.3 นะครับโดยประมาณตัวนี้โทนเสียงประมาณนี้นะครับ ต่อมาทอร์นาโด 121.6 ครับ สำหรับตัวทอร์นาโด ต่อไปเฮอริเคนครับ 112.8 ครับ ก็ ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับโทนเสียงของแต่ละตัวไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนส่วนถ้ามีโอกาสเข้ามาที่หน้าร้านเราจริงๆสามารถฟังของจริงได้เลยครับเรามีตัว test ให้ลองตามนี้เลย โอเคจบคลิปนี้เท่านี้ครับ